สวัสดีค่ะ คืนนี้ก่อนที่คุณจะเข้าสู่ห้วงนิทรา อยากชวนให้ใจได้พักจากความคาดหวัง จากความรู้สึกผิด จากความรู้สึกว่า ฉันต้องเก่งกว่านี้ หรือฉันยังไม่ดีพอ เพราะทุกชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือบทเรียน และไม่มีใครในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบเลย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้นั้นเห็นธรรม เพราะความผิดพลาด ความล้มเหลว ความเสียใจ คือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ในชีวิตนี้ ทุกวันที่เราล้ม คือวันที่เรามีโอกาสตื่นอย่างแท้จริง บางครั้ง การผิดพลาดไม่ได้ทำให้เราต่ำลง แต่ทำให้เราลึกขึ้น เข้าใจใจคนอื่นมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น ชีวิตก็เหมือนทะเล มีวันที่คลื่นสงบ มีวันที่พายุกระหน่ำ แต่ทะเลไม่เคยโกรธคลื่น ไม่เคยอายความปั่นป่วนของตัวเอง เพราะทะเลรู้ดีว่า นี่แหละคือธรรมชาติของการเป็นทะเล เช่นเดียวกับที่ความไม่สมบูรณ์แบบ คือธรรมชาติของการเป็นมนุษย์ มีเด็กคนหนึ่งกำลังหัดเดินอยู่บนสนามหญ้า เขาล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่า ร้องไห้บ้าง หัวเราะบ้าง แต่เขาไม่เคยถามตัวเองว่า ทำไมฉันยังเดินไม่ได้ ฉันไม่เก่งพอหรือเปล่า เขาแค่ ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ และสุดท้าย เขาก็เดินได้ ด้วยหัวใจที่ไม่ตัดสินตัวเองเลย คืนนี้ ลองวางเรื่องราวที่คุณคิดว่าผิด หรือแย่ไว้ข้างเตียง หายใจเข้า ยอมรับความไม่สมบูรณ์ในชีวิต หายใจออก ให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง หายใจเข้า นี่คือบทเรียน หายใจออก ฉันไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ ทุกคนที่คุณชื่นชม ก็เคยล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาเติบโต ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือการไม่ยอมแพ้ต่อหัวใจของตัวเอง ไม่มีใครในโลกนี้ที่มีทุกอย่างเรียบร้อยไปเสียหมด แม้แต่นักบวชที่สงบที่สุด ก็เคยผ่านคืนวันที่ทุกข์หนักมาไม่น้อย คุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะพัก ที่จะพลาด และที่จะเรียนรู้ต่อไป วันนี้อาจไม่ดีที่สุด แต่ก็เพียงพอแล้ว ฉันไม่ต้องเก่งที่สุด ฉันแค่ไม่หยุดพยายาม ฉันยังมีคุณค่า แม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์แบบ คืนนี้ ขอให้คุณหลับตาลง ด้วยหัวใจที่ให้อภัยตัวเอง ขอให้คุณนอนหลับอย่างสงบ ด้วยความเข้าใจในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ฝันดีนะคะ คุณไม่ได้เดินลำพัง เราทุกคนต่างเป็นนักเรียนของชีวิต